เรื่องทั้งหมดนะครับ เป็นเรื่องเล่า เป็นตำนาน เป็นเรื่องบอกต่อๆกันมา ฟังกันเพื่อความสนุกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาฟังกันเรื่องเตียงอาถรรพ์ ณ วัดถนน กับตำนานทวารบาลติดฝิ่น มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ เตียงอาถรรพ์ ณ วัดถนน จังหวัดอ่างทอง มีชาวบ้านมากมายร่ำลือและหวาดกลัวเตียงอาถรรพ์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลาการเปรียญในวัดถนนกันเป็นอย่างมาก ซึ่งขณะที่เข้าไปตรวจสอบนั้นได้พบเตียงไม้โบราณ ยาวประมาณ 3 เมตร สูงประมาณ 1 เมตร มีลูกกรงล้อมรอบปิดกั้น เพื่อไม่ให้ชาวบ้านหรือผู้ที่มาเที่ยววัดแห่งนี้ นั่งพักนั่งเล่นโดยเด็ดขาด มีคนได้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านหลายคนไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ อยากลองของท้าทาย ขึ้นไปนั่งไปนอนเล่น ผลสุดท้ายกลับพบว่าได้เสียชีวิตลงทุกคน บางคนก็จากที่ร่างกายแข็งแรงก็ป่วยหนัก หลังจากขึ้นไปนั่งบนเตียงเพียงแค่วันเดียว บางคนนั่งเสร็จก็ปวดท้องรุนแรงและเสียชีวิตในวันต่อมา จึงเป็นเหตุให้ชาวบ้านในบริเวณชุมชนวัดถนนเกิดความหวาดกลัวกันเป็นอย่างมาก จึงได้ร่วมมือกันยกไปทิ้งหลังวัดนานหลายปีแล้วจนเริ่มผุพัง ต่อมาทางกรรมการวัดมีมติร่วมทำการซ่อมแซม พร้อมจะนำมาเก็บใส่ไว้ในตู้กระจก ตั้งไว้บนศาลาการเปรียญ เป็นที่รวบรวมของเก่าอันมีค่าทางด้านจิตใจ ไว้ให้คนที่มาเที่ยววัดได้ดูกัน โดยทางด้านของนายโอภาสแช่มชื่น อายุ 67 ปี กรรมการวัด ได้เปิดเผยว่าไม่มีใครทราบประวัติความเป็นมาของเตียงนี้ ไม่ทราบว่าเป็นของใคร และไม่ทราบว่ามาจากไหน เพราะเตียงนี้มีอยู่ที่วัดถนนแห่งนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว แต่มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า อาจจะเป็นเตียงของด้านวัดถนน หรือพระอาจารย์ทองอยู่ เจ้าอาวาสวัดถนนผู้แต่งเทศมหาชาติ บางคนก็ว่าเป็นเตียงของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งในอดีตได้มีเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ เคยมาอาศัยอยู่กับคนที่ท่านรู้จักในบริเวณใกล้เคียงกับวัดถนนเป็นเวลานาน และเมื่อท่านกลับไป ท่านได้ถวายเตียงนี้ไว้กับวัดถนนเพื่อไว้ให้ใช้สอยตามความพอใจ ต่อมานะครับ ตำนานทวารบาลติดฝิ่น สำหรับทวารบาลหรือเสี่ยวกลางของวัดบวรนิเวศวิหาร ที่มีผู้คนกล่าวถึงนี้ อยู่บริเวณซุ้มประตูของทางเข้าวัดพระอุโบสถวัดบวรนิเวศ มีทั้งหมด 4 องค์ บนบานประตู 4 บาน ซึ่งเป็นทวารบาลที่ได้รับอิทธิพลของจีนมาอย่างเด่นชัด บานประตูแกะจากไม้เป็นรูปเทวดาแบบจีน หนวดเครายาว ปิดทองเหลืองอร่าม แต่ละองค์ถืออาวุธแตกต่างกันไป ตนหนึ่งมือท้ายถือสามง่าม มือขวาถือกริช เหยียบบนหลังจระเข้ องค์หนึ่งถือดาบสองมือ ยืนอยู่บนหลังเสือ องค์หนึ่งถือขวานถือโล่ มือซ้ายถือดาบ เหยียบบนหลังมังกรและลิง และอีกองค์หนึ่งถือทวนยืนอยู่บนหลังสิงห์แบบจีน มีตำนานอยู่ในลัทธิมหายานว่า เป็นจอมแห่งเทวดาผู้พิทักษ์ประตูวัด ซึ่งกรมพระราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสพได้ปฏิสังขรณ์ใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 3 ตามคตินิยมแบบจีน สมัยก่อนยุคที่เมืองไทยยังคงสูบฝิ่นนะครับ มีชาวจีนคนหนึ่งติดฝิ่นงอมแงม ต่อมาทางการได้ปราบทำลายโรงงานยาฝิ่นจนหมดสิ้น เมื่อชาวจีนผู้นั้นหาฝิ่นสูบไม่ได้ สุดท้ายเลยมาลงแดงตายอยู่ตรงประตูวัด หลังจากนั้นทางวัดมาพบศพจึงทำพิธีกงเต็กให้ ต่อมานะครับ ชาวจีนคนนั้นได้ไปเข้าฝันสมเด็จท่านเจ้าอาวาสว่า ให้ทำที่อยู่ให้แล้วจะเฝ้าวัดให้ ทางวัดจึงสร้างกำแพงทำซุ้มประตู แล้วอัญเชิญดวงวิญญาณชาวจีนคนนั้นมาสถิตอยู่ณประตูแห่งนี้ ต่อมาก็มีเรื่องเล่ากันว่าของในวัดที่เคยถูกขโมยไปหลายครั้ง ล้วนได้กลับคืนมาหมดด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของดวงวิญญาณคนจีนที่คอยเฝ้าวัด ทำให้เกิดการบูชาทวารบาลขึ้น ซึ่งหลายๆคนต่างเชื่อกันว่า ถ้าบนอะไรแล้วก็จะได้สิ่งนั้นตามที่ขอ และนิยมนำฝิ่นมาป้ายปากและนำถุงโอเลี้ยงหรือโอยัวมาแขวนบูชาเพื่อเป็นการแก้บน เพราะมีสีดำคล้ายฝิ่น นอกจากนั้นก็ยังแขวนพวงมาลัยบูชาอีกด้วย นอกจากนั้นนะครับยังมีความเชื่ออื่นๆ ในช่วงรัชกาลที่ 2 หรือ 3 พวกคนจีนเข้ามาเมืองไทยกันเยอะมากเพื่อมาเป็นแรงงาน พวกนี้ส่วนมากจะสูบฝิ่นติดฝิ่น แล้วอาจจะมาขอหวยอะไรทำนองนี้ แล้วปรากฏว่าถูกหวย คิดว่าเราเองก็ชอบฝิ่น เจ้าก็คงชอบเหมือนกัน เลยเอาขี้ฝิ่นดิบมาป้ายปาก ปากก็เลยดำ แต่ปัจจุบันความเชื่อมันเริ่มกลายเป็นว่าท่านโปรดของดำหมดเลย เหมือนพระราหู พอเราผ่านไปก็จะเห็นเป็นถุงโอเลี้ยงบ้าง ซุปไก่ดำบ้าง ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล
ฟังจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ